ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยะวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมาอีน อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาของสารานุกรมประวัติศาสตร์นะครับ เรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของบรรดารอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ผมพยายามจะไล่พี่น้องฟังมาตั้งแต่การสร้างท่านนบีอาดัมเลยนะครับ เฉพาะบรรดารอซูลที่ถูกบันทึกชื่อในอัลกุรอาน หรือว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องพาดพิงกับ เรื่องราวของบรรดานบีต่างๆนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราจะคุยกันถึงเรื่องของนบีอัลยาซะนะครับ ซึ่งเป็นรอซูลท่านหนึ่งที่พี่น้องคงไม่ค่อยได้ยินชื่อของท่านนะครับ แล้วก็ชื่อของท่านเนี่ยน่าจะไม่ได้ปรากฏในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะ ไม่ได้รวมอยู่ใน ยี่สิบห้า ของรอซูลนะครับ ที่ถูกบันทึกในอัลกุรอานนะ ทีนี้พี่น้องครับเรื่องราวของนบีอัลยาซะเนี่ย <coughs> ก็คือมันต่อเนื่องกับท่านนบีอินยาสนะครับ และต้องบอกว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยถูกบันทึกในอัลกุรอานเนี่ยน้อยมากทีเดียวนะครับ คือนบีอัลยาซะเนี่ยต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเด็กตาบอดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เชื่อฟังนบีอินยาส เมื่อวานเราเล่าให้ฟังเรื่องนบีอินยาส ซึ่งเป็นรอซูลท่านสุดท้ายนะครับ ที่ในวงวานของบันิอิสราเอลนะครับ ที่สืบเชื้อสายมาจากลูกๆของท่านนบียะกูบนะครับ ซึ่งนบีอินยาสเนี่ยต้องบอกว่า ผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อท่านเนี่ยเยอะทีเดียวนะ แล้วก็ทีแรกก็มีกษัตริย์ท่านหนึ่งนะครับ ในวงวานของลูกหลานของท่านนบียะกูบเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองมณฑลเป็นผู้ปกครองเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยศรัทธาแล้วก็เชื่อท่านนะครับ ตอนหลังเนี่ยกษัตริย์ท่านนี้นะที่ชื่อว่าอาฮาบเนี่ยก็ปฏิเสธท่านนะครับ เนื่องจากว่าเขาไปเปรียบเทียบเรื่องราวของเขากับ กับกษัตริย์องค์อื่นๆนะ เขาเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ทำไมชีวิตความเป็นอยู่ของเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเก่านะ ในขณะที่กษัตริย์ท่านอื่นๆเนี่ยไม่เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เหมือนกับอำนาจบารมีของเขาเนี่ยยิ่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบที่ทำให้นบีอินยาส ทำให้กษัตริย์อาฮับเนี่ยปฏิเสธคำความเชื่อปฏิเสธการเป็นรอซูลของท่านนบีอินยาส และท้ายที่สุดก็คือการ ปฏิเสธรอซูลก็คือการปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงอาซาบนะครับไม่ให้ฝนตกเลยเป็นเวลาสามปีนะครับก็ทำให้ชาวเมืองเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะครับทีนี้นบีอัลยาซะเนี่ยก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับเป็นเด็กตาบอดที่เชื่อในคำสอนในคำพูดของท่านนบีอินยาสนะครับและบางรายงานบอกว่าเป็นเด็กคนแรกที่เชื่อเลยนะครับโดยนบีอินยาสเนี่ยก็ขอดุอาให้เด็กคนนี้ให้หายจากอาการป่วยแล้วก็ตาไม่บอดนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ก็ รับดุอาของท่านนบีอินยาสนะครับก็ทำให้เด็กชายอัลยาซะเนี่ยก็ ก็ ทำให้เด็กชายอัลยาซะเนี่ยก็ตาหายบอดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยคนที่เชื่อนบีอินยาสเนี่ยน้อยมากทีเดียวนะครับโดย <coughs> ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปนะครับก็คืออัลยาซะเนี่ยเป็นนบีพอเวลาที่หายจากอาการป่วยทีนี้ก็ติดตามท่านนบีอินยาสเนี่ยไปในทุกๆที่เลยนะครับที่ท่านนบีอินยาสเนี่ยไปเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แต่งตั้งให้ท่านเป็น รอซูลนะครับทำหน้าที่ต่อจากท่านนบีอินยาสหลังจากที่นบีอินยาสเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับโดย บท โดยข้อเรียกร้องของอัลยาซะเนี่ยก็เหมือนกับนบีอินยาสก็คือมาทำในสิ่งที่อินยาสยังค้างอยู่นั่นก็คือเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับให้ละทิ้งการบูชารูปเคารพต่างๆรูปเจวิตต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันมาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับอันเนี้ย ก็เป็นเรื่องหลักๆนะครับที่นบีอัลยาซะเนี่ยได้เรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับโดยถ้าถามว่าความผิดของผู้คนในยุคนั้นเนี่ยเขาทำผิดอะไรก็คือต้องบอกว่าความผิดของพวกเขาก็คือเรื่องของการบูชารูปเคารพเป็นหลักนะครับ ที่นบีอินยาสและก็อัลยาซะเนี่ยใช้คัมภีร์เตารอตและก็ซูฮุบที่ท่านนบีมูซาได้รับนะครับเป็นหลักนะครับในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับรอซูลบางท่านเนี่ยได้รับ คัมภีร์ใหม่ได้รับวะฮีใหม่นะครับรอซูลบางท่านก็ใช้วะฮีใช้ ใช้คำสอนนะครับของบรรดานบีท่านก่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวถ้าพี่น้องได้ศึกษาในเรื่องของการ เรื่องของคัมภีร์เรื่องของรอซูลเนี่ย เราก็จะพบว่าลักษณะ มันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือบางท่านก็ได้รับวะฮีใหม่บางท่านก็เป็นยังไงครับก็มาสานต่อ คำสอนของรอซูลท่านก่อนนะครับในซูเราะห์บากอเราะห์นะครับอายะห์ที่เจ็ดสิบสี่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้นะครับบอกว่าหลังจากนั้นหัวใจของเจ้าก็แข็งกระด้างมันประดุจหิน หรือแข็งกระด้างยิ่งกว่าและแท้จริงจากบรรดาหินนั้นมีส่วนที่บรรดาธารน้ำพวยพุ่งออกมาจากมันและแท้จริงบรรดาหินนั้นมีส่วนที่แตกแยกออกแล้วมีน้ำออกจากมันและแท้จริงบรรดาหินเหล่านั้น มีส่วนที่ทลายลงเนื่องจากความเกรงกลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงเปิดเผยต่อสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันคืออันนี้มันเป็นมหัศจรรย์ในการรังสรรค์นะครับคือนบีอันยาซะพยายามชี้ให้ผู้คนเห็นว่า ดูนะในหินที่เราเห็นนะสมมุติว่าเป็นภูเขาเนี่ย น้ำมันพวยพุ่งออกมาจากใต้ดินมาจากก้อนหินเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างไรนะคือพี่น้องสังเกตนะสมมุติว่าที่ไหนมีเกาะเนี่ย อันนี้ยิ่งมหัศจรรย์ใหญ่นะรอบๆมันเนี่ยเป็นทะเลนะ แล้วก็มันมีน้ำออกมานะจาก น้ำตกเหล่านั้นนะลำธารเหล่านั้นเนี่ยที่น้ำมันออกมาแล้วก็ถ้ามนุษย์คิดง่ายๆนะ รอบๆเนี่ยเป็นน้ำทะเลหมดเลยแต่ทำไมน้ำที่ออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำจืดอันนี้ก็คือความมหัศจรรย์ในการรังสรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและถามว่ามนุษย์อย่างเราๆเนี่ยจะสามารถที่จะกระทำเหล่านั้นได้ไหมซึ่งนบีอินยัสอัลยาซะเนี่ยพยายามชี้ผู้คนเห็นว่า มนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะแต่ผู้ที่สร้างแล้วก็ผู้ที่ทำให้น้ำออกมาจากหินเหล่านั้นเนี่ยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าประชาชนก็เป็นยังไงครับก็ดื้อดึงนะครับเพราะว่าอะไรครับในยุคนั้นต้องบอกว่า ผู้คนเนี่ยเริ่มที่จะหลงลืมเรื่องราวของบรรดาบรรพบุรุษนะครับที่ข้ามทะเลแดงมานะครับแล้วก็ถ้าจะว่าไปอีกทีพวกกลุ่มที่ข้ามทะเลแดงมาเนี่ยก็ยังดื้อดึงเลยนะอันนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความดื้อดึงของเชื้อสายบันิอิสรออีลนะครับในขณะที่อันยาซะเนี่ยเรียกร้องเชิญชวนผู้คนให้มาอิบาดะห์มาสักการะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเนี่ยแต่บันิอิสรออีลกลับสร้างรูปเคารพขึ้นมาบูชาและต้องบอกว่า รูปเคารพของบันิอิสรออีลในเวลานั้นเนี่ยเริ่มที่จะ ถ้าบอกว่าเป็นรูปปั้นที่มีความพลิ้วไหวนะพี่น้องสังเกตนะถ้าเป็นรูปปั้นในในย่านบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นรูปปั้นโบราณเนี่ยลักษณะมันจะแข็งแข็งนะคือแข็งแข็งในนี้ก็คือแข็งในทางศิลปะนะ แต่ว่าของทาง บันิอิสรออีลเนี่ยจะเป็นรูปปั้นที่มองแล้วมีการพลิ้วไหวนะเหมือนกับลักษณะการสร้างของพวกเขาเนี่ยเขามีจินตนาการในการสร้างเนี่ยสูงพยายามให้ผู้คนมองแล้วก็เหมือนกับรูปปั้นเหล่านั้นเนี่ยมันมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับอันกุดะการกุรอานเนี่ย ไม่ได้ เล่าเรื่องราวของท่านนบีอัลยาซะเนี่ยมากนักนะครับแต่เอ่ยชื่อของท่านในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับในในอายะที่บอกว่าวะอิสมาอีละวัลยาซะอะวะยูนุซะวะลูตอนวะกุลลัมฟัดดอนนาอะลัลอาลามีนนะครับและอิสรออีลและอัลยาซะและยูนุสและลูตแต่ละคนนั้นเราได้ให้ดีเด่นเหนือกว่าประชาชาติทั้งหลายอันนี้ก็เป็นกุรอานเป็นอายะอัลกุรอานที่เอ่ยถึงนะครับเอ่ยถึงอัลยาซะนะครับ <coughs> แต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยเรื่องราวของท่านก็ถูกเอ่ยในอัลกุรอานเรื่องเล่าของท่านเนี่ยประวัติของท่านเนี่ยก็ถูกเอ่ยเนี่ยในอัลกุรอานเนี่ย แทบจะไม่ได้เอ่ยถึงเลยนะในรายละเอียดนะครับแต่มีการเอ่ยชื่อท่านนะหรือในอีกอายะหนึ่งนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวัซกุรอิสมาอีละวัลยาซาอะวะซันกิฟลีวะกุลลัมมีนัลอัคยาร และจงรำลึกถึงอิสมาอีลและอันยาซะและซันกิฟลีและทุกคนอยู่ในหมู่ผู้ที่ดีเลิศนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้บอกว่าโอ้มูฮัมมัดจงรำลึกถึงพวกเขาเหล่านั้นพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ดีเลิศของอัลลอฮ์และจงยึดถือพวกเขาเป็นแบบอย่างในการอดทนและการอดทนต่อการถูกทำร้ายในหนทางของอัลลอฮ์คือต้องบอกว่าบรรดาชื่อที่ไม่ว่าจะเป็นนบีอิสมาอีลนบีอัลยาซะนบีซุนกิฟลีเนี่ยทั้งสามท่านที่อัลลอฮ์เล่าให้ถึงเนี่ยให้เราฟังเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของท่านท่านถูกบททดสอบอย่างยิ่งนะครับในขณะที่ท่านเผยแพร่ศาสนาเนี่ยคือบางท่านเนี่ยก็ค่อนข้างจะราบเรียบนะอย่างเช่นในยุคของท่านนบีอาดัมเนี่ย มนุษย์เราตอนนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งจะกระทำความผิดมาถูกเนรเทศลงมาจากสวงสวรรค์เพราะฉะนั้นเรื่องราวชีวิตของนบีอาดัมก็ค่อนข้างจะราบเรียบนะมาสะดุดตรงที่ว่าลูกของท่านเนี่ยสองคนก็คือกอบีนกับฮาบีนที่มีปัญหากันแล้วก็นำไปสู่การฆาตกรรมกันนะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวในยุคของท่านนบีอาดัมแต่เราดูนะบททดสอบของบรรดารอซูลและบรรดารอซูลเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกทดสอบยิ่งกว่าพวกเรานะอย่างเช่นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็ถูกทดสอบแล้วเวลานบีถูกทดสอบถูกกลั่นแกล้งถูกทำร้ายเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยมองไปยัง บรรดารอซูลก่อนหน้าท่านที่ถูกทดสอบนะอย่างในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกตัวอย่างไว้สามท่านก็คืออิสมาอีลอัลยาซะแล้วก็ซุนกิฟลีนะครับที่ถูกทดสอบถูกทำร้ายต่างๆนะ อย่างเช่นพี่น้องครับเวลาที่เราคุยกันถึงบททดสอบของท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ย เราจะเห็นว่าโอ้โหท่านถูกทดสอบอย่างเช่นการที่พวก กูรอยช์เนี่ยเอา <coughs> รกของอูฐเนี่ยอูฐที่มันคลอดลูกมันก็จะมีรกนะเอารกของอูฐเนี่ยมาใส่ไว้ในถังนะแล้วรอให้มันเน่าสามวันสี่วันเนี่ยโอ้โหเราก็รู้ว่าชิ้นเนื้อ แค่หนูตายตัวหนึ่งในบ้านเนี่ยเราแทบจะอยู่ไม่จุและความเหม็นของมันเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเวลานบีเดินผ่านมาเนี่ยเป็นไงครับก็เอารกอูฐที่กำลังเน่าเนี่ยมาเทใส่หัว <coughs> มาเทใส่ศีรษะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านไปล้างที่บ้านของพระนางฟาติมานะครับซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยฟาติมาก็ถามท่านนบีนะเหมือนกับว่าโอ้โหพ่อทำไมท่านต้องอดทนขนาดนี้ถ้าท่านไม่ประกาศศาสนาท่านไม่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็ไม่ต้องมีปัญหาเพราะโดยลึกๆแล้วเนี่ยกุรอยช์ก็รักท่านนะ แต่ท่านนบีก็ยืนหยัดนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ท่านเนี่ยเป็นไงครับดูตัวอย่างของบรรดาอัมบิยะก่อนหน้าท่านนะครับที่ถูกบททดสอบเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่า ชีวประวัติของ ของท่านเนี่ยเป็นไงครับจะราบเรียบนะครับ ทีนี้ กุรอานไม่ได้เล่าเรื่องราวรายรายละเอียดของรอซูลเหล่านั้นก็จริงนะอย่างเช่นรายละเอียดของอันยาซะเนี่ยแต่เป็นอีหม่านเป็นหน้าที่ที่พวกเราเนี่ยจะต้องเชื่อว่าท่านเหล่านั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงเพราะเขาถูกเอ่ยชื่อในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคือถึงแม้เรื่องราวรายละเอียดเราจะไม่ทราบแต่เป็นไงครับเราก็ต้องเชื่อว่าท่านเหล่านั้นนะเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงนะอันนี้ก็เป็นอีหม่านที่เราต้องต้องยึดถือนะครับอย่างเช่นเราเชื่อว่าท่านนบีอีซาท่านนบีมูซาเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์จริงแต่บัญญัติชะรีอะห์ต่างๆเนี่ยในยุคของท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาเราไม่ต้องไปปฏิบัติตามนะเพราะอะไรครับเพราะเวลามีรอซูลท่านใหม่เราอยู่ในยุคของรอซูลท่านไหนเราก็ปฏิบัติตามชะรีอะห์ของรอซูลท่านนั้นอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เราก็ปฏิบัติตามในชะรีอะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ <coughs> ทีนี้ย้อนกลับมาที่อัลยาซะเนี่ยคำถามว่าอัลยาซะเนี่ย ทำไมถึงเชื่อนบีอินยาสนะครับคำตอบก็คือว่า ระหว่างอินยาสกับอัลยาซะเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกคนน้องกันจริงๆก็มีความสนิทสนมทางเชื้อสายนะครับเหมือนกับเติบโตมาด้วยกันเนี่ยเวลาที่นบีอินยาสประกาศศาสนาอัลยาซะก็อะไรครับก็ ก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามยิ่ง อินยาสขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้รักษา ที่เขาเนี่ยตาบอดนะครับพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาหายเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ตรงที่อันยาซะได้รับเพราะฉะนั้นอันยาซะจึงเป็นคนแรกที่เชื่อในการประกาศในการเป็นรอซูลของท่านนบีอินยาสเลยนะครับแล้วก็มีการกล่าวกันว่าอันยาซะเนี่ยได้รับมุอญิซาตเช่นเดียวกับท่านนบีอีซาเช่นเดินบนน้ำรักษาคนตาบอดได้โรคเรื้อนได้คือทีนี้เวลาเอ่ยถึงเรื่องมุอญิซาตเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับรอซูลเหล่านั้นนะครับแล้วก็เพื่อยืนยันการเป็นรอซูลคือเราเติบโตมาในกลุ่มชนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกรอซูลเลือกนบีเนี่ยมาจากประชาชนในหมู่ชนนั้นๆทีนี้วันเนี้ยเราเป็นช่างไม้อยู่พอพรุ่งนี้เราบอกว่าเราเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ผู้คนก็จะถามว่า ท่านมีอะไรยืนยันบ้างในการเป็นรอซูลของท่านเนี่ยมุอญิซาตต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบรรดารอซูลเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์มันเป็นเครื่องหมายมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงและมุอญิซาตต่างกับมายากลนะวันเนี้ยที่เราดูตามคลิปต่างๆที่แชร์กันเนี่ยในการเล่นมายากลเนี่ยสมมุติว่าเขาเอาการ์ดเอาไพ่มาเสร็จเรียบร้อย เขาถืออยู่ในมือพอเสร็จเรียบร้อยเขาทำให้มันหายไปจริงๆเนี่ยเวลาที่เขามาเฉลยมายากลเหล่านั้นเราก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เองมันอยู่ที่การฝึกฝนจนกระทั่งเขาทำได้อย่างรวดเร็วแล้วมันหลอกตาเราจนกระทั่งเราจับไม่ได้แต่มุอญิซาตคือความมหัศจรรย์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้มอบให้แล้วพี่น้อง สังเกตนิดนึงก็คือมุอญิซาตเนี่ยถ้าประชาชน เชื่อในเรื่องใด คนในยุคนั้นเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องใดเนี่ยมุอญิซาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มาจะเป็นเรื่องแบบนั้นแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือมันจะมาสื่อเหนือเหนือ สิ่งที่พวกเขาเนี่ยกำลังนิยมกำลังคลั่งไคล้กันอยู่นะอย่างเช่นอะไรครับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยคนในยุคของท่านชอบเรื่องมายากลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มุอญิซาตกับท่านนบีมูซาก็คือไม้เท้าที่ขว้างไปเป็นงูใหญ่นะ ทีนี้เวลามีการประลองกันปุ๊บเหล่านักมายากลโยนเชือกมาก็กลายเป็นงูนะในลานในท้องพระโรงของพระบรมราชวังที่ฟิรอูนอยู่เนี่ย ก็งูเลื้อยกันเต็มเลยซึ่งทุกคนก็เห็นเป็นงูจริงนะแต่เวลาท่านนบีมูซาเนี่ยขว้างไม้เท้าไปปุ๊บมันกลายเป็นงูใหญ่ จากไม้เท้ามันกลายเป็นงูใหญ่แล้วมันไล่กินงูของนักมายากลเหล่านั้นนะแล้วก็เป็นงูที่นักมายากลเหล่านั้นไม่เคยเห็นด้วยนะผู้คนไม่เคยเห็นด้วยเพราะฉะนั้นบรรดานักมายากลเนี่ยก็เป็นยังไงครับก็เชื่อ ในสิ่งที่มูซาแสดงให้เขาดูเลยเพราะมันมาเหนือจากพวกเขาอีกพวกเขาเนี่ยอาจจะซ่อนงูตัวเล็กๆไว้ในมือแล้วก็ขว้างไปก็มีงูตัวเล็กๆออกมานะ เสร็จเรียบร้อยนบีมูซาเป็นงูใหญ่เลยซึ่งพวกเขาเห็นแล้วว่าไม่มีใครทำได้แน่แล้วก็ศาสตร์มายากลที่พวกเขาเรียนมาไม่เคยมีใครทำให้ดูลักษณะแบบนี้ซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็นมุญิซาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริง อย่างเราดูในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้คนเนี่ยชอบในเรื่องของกาบกรเป็นอย่างยิ่งอย่างท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยท่านก็ชอบในเรื่องของกาบกรทีนี้กาบกรในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณครูเนี่ยได้จำมาจากครูอีกทีหนึ่งว่ามีการท่องกรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้เวลาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอายะห์กุรอานมาอย่างเช่นกุลยาอายุฮันกาฟิรุลาบุลุมาตะบุดุนซึ่งมันไม่ใช่ อ่าอ่าไม่ใช่โครงกรที่พวกเขาเคยท่อง เคยท่องกันมานะเพราะฉะนั้นมันทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อเลยว่าสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยแต่งขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าพวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วก็ในการกล่าวแต่ละอายะห์เนี่ยมันคือความมหัศจรรย์อย่างเช่น เอ่ยขึ้นมาอย่างที่ตอนที่ท่านอุมัร อิบนุคอตตอบเนี่ยเข้ารับอิสลามเชื่อเลยได้ยินครั้งแรกคือตอฮาซึ่งมันมาแบบยังไงไม่ทราบนะซึ่งอุมัรอ่ะเกิดเวลาฟังแล้วมันเกิดความประทับใจแล้วก็มันคือความมหัศจรรย์ที่อุมัรเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนจนกระทั่งอุมัรเนี่ย เชื่อเลยนะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของมุญิซาตนะครับทีนี้เวลาที่ เรื่องราวของอัลยาซะเนี่ยมันก็จะไปต่อเนื่องกับเรื่องราวของนบีท่านต่อไปที่กุรอานเอ่ยถึงก็คือนบีซุนกิฟลีนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวัลกุรอิสมาอีลาวัลยาซะอะวะซันกิฟลีวะกุลลุมมินัลอัคยาตนะครับและจงรำลึกถึงอิสมาอีลอัลยาซะและก็ซุนกิฟลีทุกคนอยู่ในหมู่ผู้ที่ดีเลิศนะก็คือเรื่องราวมันก็จะไปต่อเนื่องกับซุนกิฟลีนะแต่บอกว่าแต่ก็บอกกับพี่น้องก่อนว่าเรื่องราวของซุนกิฟลีก็จะถูกเอ่ยในอัลกุรอานเนี่ยน้อยมากทีเดียวนะครับแล้วก็ แต่ว่าเราเราในฐานะของมุสลิมเนี่ยเราก็ต้องเชื่อว่าท่านเหล่านั้นเนี่ย เป็นบุคคลที่มาจากเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงเพราะเรื่องราวของเขาชื่อของเขาถูกกล่าวไว้ในพระพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ก็สรุปสองวันนะครับทั้งนบีอินยาสแล้วก็อันยาซะเนี่ยสิ่งที่เราได้รับจาก จากเรื่องของท่านนะครับที่กุรอานเอ่ยถึงก็คือหนึ่งผู้คนในยุคของท่านเนี่ยมีความผิดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการบูชารูปเคารพการสร้างรูปเคารพแล้วก็บูชาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นพระเจ้านะครับ สองก็คือว่าคนในยุคของนบีอินยาสแล้วก็อันยาซะเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้อยมากนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงโทษโดยการให้เกิด ฝนแล้งนะครับฝนไม่ตกเป็นเวลาสามปีซึ่งผู้คนก็มีความเดือดร้อนมากนะสามก็คือกษัตริย์อาฮับเป็นตัวอย่างนะครับที่เราไม่ต้องไม่เอาอย่างนั้นก็คืออะไรครับ ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วแต่ท้ายที่สุดก็กลับกลายเป็นผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไปเปรียบเทียบว่าทำไมคนที่ ดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังได้รับการตอบแทนที่ดีคือไปมองสิ่งที่เป็นดุนยาแต่ลืมนึกไปว่าในชีวิตของมุสลิมเนี่ยเราอยู่สองโลกนะครับนั่นก็คือดุนยาแล้วก็อาคีเราะห์นะครับแต่ว่าเขาไปมองไปมองว่า เอาเอาดุนยาเอาชีวิตที่เป็นโลกโลกของเราที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ตั้งมันก็นำไปสู่ความเสียหายในบั้นปลายชีวิตของเขานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่เราฟังเรื่องราวของบรรดารอซูลเนี่ยมันก็จะต้อง นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับและที่สำคัญก็คือเราได้รู้บทบาทหน้าที่ความอดทนของบรรดารอซูลเหล่านั้นกว่าอิสลามจะส่งต่อมาถึงเรานะครับ พี่น้องครับเรามีนัดกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์หน้านะครับเรามาคุยกันต่อนะครับก็เป็นเรื่องราวของบรรดาเรื่องราวของนบีซุลกิฟลีนะครับในวันจันทร์หน้านะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาเลยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์